วันนี้นะครับ เป็นวันที่รอคอยนะครับก็คือ ประกาศ นะครับประกาศวิธีระเบียบปฏิบัติในการประเมินภาคคอควายนะครับของครูผู้ช่วยสำนักสำนักงานอาชีวศึกษานะครับ ก็ เราจะไปสอบที่ไหนบ้างอะไรบ้างยังไงนะครับก็อยู่ใน คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ สิ่งแรกนะครับ หลักฐานที่ต้องแสดง นะครับหลักฐานที่ต้องแสดงไปในการสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยของอาชีวะนะครับ ก็ใครที่มีชื่อนะครับ ที่ต้องเตรียมไปก็คือ อ่าเราต้องรู้ก่อนว่ากำหนดวันเวลาในการสอบแข่งขันภาคคอนะครับ หนึ่งกำหนดวันเวลานะครับคือกำหนด ระหว่างวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ การสอบมีสอบอยู่แปดจังหวัดนะครับ แปดจังหวัดตามเอกสารที่หนึ่งนะครับก็คือ แปดจังหวัดนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราไปสอบอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ สอบที่เทคนิคเชียงใหม่นะครับ นครราชสีมานะครับ สอบที่ เทคนิคนครราชสีมานะครับ นครสวรรค์นะครับก็ไปสอบที่เทคนิคนครสวรรค์นะครับ สงขลาสอบที่เทคนิคหาดใหญ่ สุราษฎร์นะครับสอบที่เทคนิคสุราษฎร์นะครับอุดรธานีสอบที่เทคนิคอุดรแล้วก็ อุบลราชธานีสอบที่เทคนิคอุบลราชธานี ส่วนน่าจะภาคกลางทั้งหมดนะครับสอบที่ปทุมธานีก็คือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาคกลางทั้งหมดอ่ะทีนี้เราจะดูว่าเราสอบที่ไหนยังไงนะครับก็คือ มันก็จะอยู่ใน ชื่อของเราแนบท้ายนะครับว่า อ่า เราจะสอบวันไหนนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับ อ่าภาษาไทยคนแรกนะครับ อ่านางสาวพัชราพรนะครับสอบปทุมธานีเราก็ไปดูว่าปทุมธานีสอบที่ไหน สอบวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมรอบเช้า เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบสองนาฬิกานะครับโต๊ะที่หนึ่ง นะ นี่คือ จังหวัดที่เข้าสอบวันที่เข้าสอบรอบเช้ารอบเย็นนะครับ รอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็เวลาสอบ นะแล้วก็โต๊ะที่สอบ มันก็จะมีรอบเช้ารอบบ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอกสารเกี่ยววัน วันที่เราจะสอบวันที่เท่าไหร่นะครับยี่สิบแปดถึงสามสิบนะครับก็คือต้องเช็คดีๆว่า เรานี่สอบวันไหนนะครับ บางบางคนสอบยี่สิบเก้านะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับต่อไป หลักฐานเอกสารนะครับที่ต้องนำไปแสดงในวันเข้ารับการสมัครเออในการแข่งขันนะครับของภาคคอนะครับหนึ่ง บัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวที่เจ้าที่รัฐออกให้ นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่เจ้าที่รัฐออกให้นะครับ มีหลักประชา มี สิบสามหลักนะครับตัวนี้นะครับบัตรประชาชนนะครับ เตรียมเตรียมไปให้พร้อมนะครับ อ่าสองนะครับ ใบสมัครที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ลงลายมือชื่อนะครับในใบสมัครให้ครบถ้วน ทั้งหมด หกชุดนะครับใบสมัครนี้หกชุดนะ หกชุดเป็นถึงหกแผ่นนะครับ อ่าแล้วก็สามนะครับ แฟ้มสะสมงานนะครับ ตามตัวชี้วัดและองค์ประกอบใน และองค์ประกอบในใบสมัครนะครับจำนวนหกชุด นะครับ เอกสารประกอบการประเมินภาคคอนะครับก็คือหนึ่งแฟ้มสะสมงานตามตัวชี้วัด ที่กำหนด ในประกาศรับสมัครหกชุดนะครับ มีมีอะไรบ้างนะครับแฟ้มสะสมงานนะเรามาดู ย้อนมาดูแฟ้มสะสมงานเรานะครับ ก็จะมี ประวัติการศึกษานะครับ ผลงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพและวิชาเอกนะครับการเข้าถึงชุมชนและการมีจิตอาสา นะครับยี่สิบห้าคะแนนนะครับก็ กรอบพิจารณานะครับทำตามนี้เลยนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับวุฒิการศึกษา วุฒิบัตรใบรับรองต่างๆนะครับ นี่คือ ข้อที่หนึ่งคือแฟ้มสะสมงานตามตัวชี้วัดและองค์ประกอบที่กำหนดไว้ในใบ รับสมัครนะครับหกชุด นะครับหกชุด อ่าสี่นะครับต่อแผนการจัดเรียนรู้นะครับแผนการจัดการเรียนรู้ซึ่งตรงกับ ระดับการศึกษาที่ระบุไว้ในใบสมัครเพื่อประกอบสาธิตปฏิบัติการสอนจำนวนหกชุด แผนการจัดการเรียนรู้ก็คือแผนการสอนนะครับแผนการสอนนี่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็ แผนการจัดการแผนเรียนรู้นี้หกชุดนะครับหกชุด หกชุดเหมือนกันทีนี้แผน ก็เราก็ต้องยึดตามนี้นะครับ ยึดตามนี้ก็คือครบ นะครับ มี ทำแผนให้ครบสมบูรณ์หนึ่งเล่มเอ้ยหกเล่มนะครับหกชุด หกชุดไปแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็หลักฐานการประกอบ การสมัครจำนวนหนึ่งชุดเอกสารหลักฐานกันนะครับก็คือ ให้จัดทำเป็นเล่มนะครับให้จัดทำเป็นเล่ม หรือเย็บมุม และนำบรรจุใส่ซองเขียนชื่อสกุล กลุ่มวิชาที่สอบรหัสประจำตัวสอบ นะครับ ตัวนี้นะครับคือเอกสารหลักฐานประกอบการสมัครหนึ่งชุด จัดทำเป็นรูปเล่มหรือเย็บมุมนะครับหรือนำ บรรจุใส่ซองที่ระบุชื่อสกุลกลุ่มวิชาสอบ และรหัสประจำตัวสอบเจ็ดหลัก ทางนี้จัดเรียงเอกสารตามใบสมัครดังนี้นะครับ หนึ่ง checklist เอกสารหลักฐานประกอบการสมัคร นะครับ checklist ก็คือตัวนี้นะครับ checklist คือตัวนี้นะครับ ทีนี้นี่คือซองเอกสารหลักฐานประกอบการสมัครตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดอาชีวศึกษานะครับ ชื่อกลุ่มวิชาเลขที่รหัสเจ็ดหลักต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำแบบสวยงามเขาให้ทำแบบนี้ก็ต้องแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่คือ checklist นะครับก็คือแผ่นนี้ไปหนึ่งแผ่น นะครับว่าเขาจะติ๊กว่า เรามีใบสมัครไหม นะครับใบสมัครพิมพ์จากอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวนหนึ่งฉบับ สำเนาวุฒิการศึกษานะครับก็มีประกอบด้วยสำเนา ปริญญาบัตร นะครับสำเนา ระเบียนแสดงผลการศึกษานะครับ สำเนา ระเบียนผลการศึกษา ภาษาไทยหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็ อ๋ออันนี้ใครที่เอาวุฒิปริญญาตรีมานะครับ ที่ไม่ตรงแล้วมีอปวสมาเทียบด้วย นะครับตัวนี้ทีนี้เรามาดูว่าสำเนาปริญญาบัตรนะครับคืออะไร สำเนาปริญญาบัตรคือ คือตัวนี้นะครับ อ่าคือใบนี้ใบที่เรา ไปรับปริญญานะครับ ทรานสคริปต์ก็คือตัวที่มีเกรด นะครับหมายเลขสามนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ อ่าหมายเลขหนึ่งคือใบ ใบสมัคร หมายเลขสองนะครับเออหมายหมายเลขสอง นี่หมายเลขหนึ่งใบสมัคร นะครับ ต่อไปสำเนาวุฒิการศึกษานะครับ กำหนดไปหมายเลขสองก็คือสำเนาปริญญาบัตร หมายเลขสามคือสำเนาทะเบียนผลทรานสคริปต์ หมายเลขสี่นะครับก็คือสำเนาทะเบียนแสดงผลทรานสคริปต์ฉบับภาษาไทย ของคุณวุฒิระดับอนุปริญญาหนึ่งฉบับเฉพาะกรณีผู้สมัครใช้คุณวุฒิปริญญาตรีต่อเนื่องจากวุฒิ อนุปริญญาในการสมัครสอบแข่งขันเฉพาะนะครับเฉพาะถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ก็คือข้าม นะครับเอกสารหลักฐานที่แสดงว่าคุณวุฒิที่ใช้ในการสมัครสอบแข่งขัน เป็นคุณวุฒิที่กกสรับรองจำนวนหนึ่งฉบับ กำหนดเอกสารหมายเลขห้านะครับถ้าใครไม่มีสี่แล้วจะเอาตัวนี้มาเป็นสี่ไม่ได้นะครับ สี่ไม่มีก็คือข้ามนะครับก็เอาห้าเลย นะก็เอาห้าเลย ยกตัวอย่างนะครับ ของ ของผมก็จะมี หมายเลขหนึ่งแนบหมายเลขหนึ่งนะครับ สมัยสมัยก่อนนะอันนี้ไม่มีหมายเลขสาม แล้วก็ข้ามเป็นหมายเลขสี่เลยก็เหมือนกับ ต่อไปนะครับก็คือพอเราไม่มีหมายเลขห้าแล้วก็เป็นหมายเลขหก ไม่ใช่ว่า ถ้าเราไม่มีหมายเลขสี่นี้ เราก็แนบหมายเลขห้าไปเลยนะครับ ต่อไปหมายเลขหกก็คือสำเนาหนังสือรับรองการนับหน่วยกิตนะครับ ถ้ามีนะ แต่ถ้าใครวุฒิตรงนี่ไม่ต้องมีหมายเลขหกนะครับไม่ต้องมีหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดก็คือ สำเนาหลักฐานแสดงการประกอบวิชาชีพครูอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับหนึ่งใบประกอบวิชาชีพครู นะครับใบประกอบวิชาชีพครู หรือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ตัวนี้จะไปอยู่ใน ครุสภานะครับตัวนี้อยู่ในเว็บครุสภาไปปริ้นมาได้เลย อ่าสองหรือใบอนุญาตปฏิบัติการสอน นะครับหรือใบอนุญาตสอน หรือหนังสือรับรองสิทธิ์จำนวนหนึ่งฉบับ โดยได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยผู้มีอำนาจ นะครับ และยังไม่หมดอายุนะ ตัวนี้จะเป็นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปดคือสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับหมายเลขเก้า สำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็หมายเลขสิบคือถ้ามีนะก็คือสำเนาสมรสหรือเปลี่ยนชื่อนะครับ หมายหมายเลขสิบเอ็ดคือสำเนาหนังสืออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาถ้าเป็นข้าราชการมาสอบ นะหรือข้าราชการพวกท้องถิ่นนะครับ ตัวนี้เหมือนกับการโอน นะครับเหมือนกับการโอน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่แนบมานะครับ ทีนี้เรามาดู ใบรับรองหรือเอกสารหลักฐานแสดงผลการตรวจที่ยื่นว่าไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก่อนการสอบในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะครับ โดยการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจแบบ เอ ที เค จากสถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลประจำอำเภอหรือจังหวัด คลินิก ศูนย์ปฏิบัติการทางการแพทย์ หรือร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการหมอพร้อมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ร้านขายยาที่เข้าหมอพร้อมตัวนี้จะจะถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้จะถูกที่สุด มาแสดงเพื่อเข้ารับการสอบแข่งขันนะครับ ล่าสุดผมไปตรวจ เอ ที เค มานะครับ จากโรงพยาบาลของรัฐนะครับ เอ ที เค จากโรงพยาบาลของรัฐนะครับ สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาท ก็ไม่แพงนะครับ สองร้อย บาท มีการเซ็นจากคุณหมอนะครับ เรียบร้อยนะครับ สองร้อย บาท คือใครที่สอบวันที่ ยี่สิบแปด ต้องไปตรวจเชื้อ นะครับ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ ใครไปสอบวันที่ ยี่สิบเก้า ไปแล้วไปตรวจวันที่ ยี่สิบห้า ไม่ได้นะครับ ใครสอบ ยี่สิบเก้า ต้องตรวจ เอ ที เค วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนานะครับ ใครสอบ สามสิบ มีนาต้องไปตรวจ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ มีนานะครับ ต้องไปตรวจตามกำหนดนี้นะครับ ต้องไปตรวจตามกำหนดนี้นะครับ ทีนี้ระเบียบการสอบนะครับ ระเบียบการสอบ หนึ่ง แต่งกายเรียบร้อยตามประเพณีนิยมก็คือแต่งกายด้วยชุดสุภาพนะครับ ชุดสุภาพ ผมแนะนำนะครับ ผู้ชายนี่ใส่สูทอย่างหล่อไปเลยนะครับ ผู้หญิงก็แต่งตัวใส่สูทนะครับ ตามใส่กระโปรงนะครับ ใส่รองเท้าคัชชู ผู้ชายก็คัชชูนะครับ คัชชูแบบมีส้นนะครับ อ่ะ สองนะครับ ก็คือ ไปถึงสถานที่สอบก่อน หนึ่งชั่วโมง เพื่อตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าบริเวณสถานที่สอบ สาม สื่ออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการสอบสาธิตการสอนนะครับ ผู้สิทธิ์ผู้มีสิทธิสอบจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมาด้วย ตนเองทั้งนี้ในกรณีที่อุปกรณ์เกิดความเสียหายหรือสูญหายสนามสอบจะไม่รับผิดชอบ นะครับ บุคคลใดที่ไม่ยื่นเอกสารนะครับ ก็คือไม่มีสิทธิ์เข้ารับการสอบ ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ขาดสอบ ทีนี้อยู่ในเว็บไซต์เขาเขียนไว้ว่า นะครับเขาเขียนไว้ว่า นี่ผมได้อ่านอ่านดูบรรทัดท้ายนะครับ อุปกรณ์ที่สนามสอบจัดเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับการสอบสาธิตปฏิบัติการสอนได้แก่กระดานดำ หรือไว้บอร์ดเท่านั้น สื่ออุปกรณ์ สื่อวัสดุอุปกรณ์นอกเหนือจากนี้ผู้มีสิทธิสอบจะต้องเตรียมมาเอง ทั้งนี้ในกรณีที่อุปกรณ์เกิดความเสียหายหรือสูญหาย สนามสอบจะไม่รับผิดชอบในทุกกรณี หมายความว่าใครมีโปรเจคเตอร์เนี่ยโปรเจคเตอร์มาได้นะครับตัวนี้ เอาโปรเจคเตอร์มาได้เอาปลั๊กสามตามาเองนะครับ เตรียม PowerPoint เตรียมสื่อวิดีโอเตรียมอะไร ให้ดีที่สุดนะครับตัวนี้แสดงว่า PowerPoint มาเอา เอาโปรเจคเตอร์มามามาเองได้เลยตัวนี้นะ ทีนี้มาตรการป้องกันนะครับนี่ก็ปกตินะครับตัวนี้ ส่วนคนที่ติดโควิดนะครับ ก็ ไม่สามารถเข้ารับการประเมินภาคคอได้ก็ เป็นกรณีนะครับกรณี อีกกรณีหนึ่งนะครับ ทีนี้ประกาศสอบวันไหนนะครับประกาศสอบวันที่วันจันทร์ที่สิบแปดเมษายนนะครับประกาศผลสอบนะ ใครได้ที่หนึ่งก็ยินดีด้วยนะครับประกาศวันที่สิบแปดเมษายนนะครับ แต่หากแต่ถ้าหากตรวจพบภายหลังว่าการแข่งขันนี้นะครับก็คือใบสมัครไม่ครบอะไรไม่ครบนะครับ ก็สามารถตัดชื่อออกได้เลยนะครับ นี่คือ เอกสารนะครับตัวอย่างการพิมพ์ซองนะครับตัวนี้ หลักฐาน เช็คลิสต์เอกสารที่ต้องปริ้นนะครับทุกคน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติ๊กติ๊กว่ามีไม่มีนะครับตามเอกสารทั้งหมดนะครับตัวนี้ ทีนี้ก็ นี่คือ อ่า แฟ้มต่างๆนะครับแฟ้มว่ามีอะไรบ้างแฟ้ม อันนี้อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้จากแปดจังหวัดนะครับแปดจังหวัดที่ ที่ ทุกคนต้อง ต้องดูว่าตัวเองนี้สอบที่ไหนนะครับ นะครับใครสอบ ปทุมนะครับก็คือไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต นะครับ ศูนย์ประชุมประชุมธรรมศาสตร์นะครับอาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ แล้วก็ ดูว่าชื่อเราอยู่วันไหนนะครับวันไหนวันไหน นะครับ รอบไหนรอบเช้านะครับเราต้องมาดูตัวนี้เช็คลิสต์ เรามาดูตัวตัวนี้สมมติ คำว่าหมายเลขต่างๆนะครับให้เขียนแบบนี้ ตามหมายเลขที่แนบหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งนะแล้วก็สำเนาถูกต้องเซ็นชื่อเขียนชื่อนะครับเดี๋ยวตัวนี้เขาบอกไม่ต้องมีก็ได้ แต่ถ้าใครจะเขียนไว้นะครับก็เขียนเขียนได้ตามเดี๋ยวแบบนี้นะครับ สำเนาถูกต้องไปนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าให้ไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างก็แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ อ่ะตัวนี้นะครับก็วันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับ วันกำหนดสถานที่ต่างๆระเบียบภาคคอที่จะต้องถือไปเองนะครับ ก็ ใคร ผ่านภาคคอนะครับก็มีชื่อขึ้น สอบ ครูผู้ช่วยได้เป็นครูผู้ช่วยแน่นอนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ